สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ แกงส้มมะละกอกับกุ้งสดค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปหั่นหอมแดงกันก่อนเลยค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นหอมแดงจีนค่ะ ลูกเขาจะใหญ่นะคะ พี่การถนอมโถปั่นก็เลยหั่นให้เล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะได้ปั่นง่ายๆนะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยไม่เหมือนใครเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเคล็ดลับของพี่การเอง เดี๋ยวพี่การจะบอกนะคะ ค่ะ หั่นหอมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักเอาไว้นะคะ ส่วนพริกแห้งพี่การได้แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ พริกแห้งใหญ่กับพริกขี้หนูแห้งนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะพักนะ พักหอมแดงนะคะ แล้วก็ พริกแห้งพี่การแช่น้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนนะคะค่ะ พริกแห้งเสร็จสับเรียบร้อยเนาะอ่ะค่ะ มาดูเครื่องปรุงเลยนะคะ ก็มีกะปิ น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำส้มมะขามเปียก ผักชี แล้วก็แล้วก็มะนาวอีกหนึ่งลูกนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำการแกะกุ้งสดของเราเลยค่ะ แกะเปลือกไว้หางนะคะ แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ที่พี่การใช้เนี่ยเป็นกุ้งขาวนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ เขาเลี้ยงข้างสวนของพี่การเองนะคะ เป็นกุ้งธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ สดหวานอร่อยเลยค่ะวันนี้นะคะ เอาเส้นดำออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อที่จะไปทำน้ำแกงค่ะ น้ำแกงส้มค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาหอมแดงใส่ในโถปั่นนะคะ เพื่อนๆ ตามด้วยพริกแช่ ค่ะ ที่เราแช่ไว้นะคะ พริกแห้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ เพื่อนๆ เติมน้ำไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาปั่นง่ายๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ ปั่นเลยค่ะเพื่อนๆ โถให้โถปั่นให้แหลกเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวปั่น เอ่อพริกเครื่องแกงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาไปใส่ในหม้อแกงของเรานะคะ ที่เป็นแกงส้มนะคะ เอาหม้อตั้งไฟนะคะ เทน้ำแกงส้มของเราไปเลยค่ะ ตามด้วยต้นผักชีหอมๆของเราหนึ่งต้นนะคะ อันนี้นะคะ เป็นตัวชูโรงเลยนะคะเพื่อนๆ พอน้ำแกงเดือดนะคะ เราก็เอาทัพพีคนข้างๆหม้อนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาเต็มหม้อ จะเลอะเทอะนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อดูสวยงามนะคะ แล้วก็เอาทัพพีค่อยๆปาดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงส้มเนี่ย ทานกับข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ ถ้ามีของแถมอย่างเช่นไข่เจียว หรือไม่ก็ปลาเค็มทอดเนื้อเค็มทอดเนี่ย อู้อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี้จัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มะละกอวันนี้ก็เป็นมะละกอที่สวนนะคะเพื่อนๆ พี่การหั่นไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ นะคะ พอเขาเดือดได้ที่เดี๋ยวพี่การก็จะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ แล้วเราก็ใส่ส้มมะขามเปียกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้พี่การได้ใส่กุ้งไปแล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะเพื่อน
พอดีพี่การถ่ายไม่ทันค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวปิดฝาแล้วให้เขาเดือดอีกทีนะคะ
ๆนะคะพี่การใส่กุ้งไปแล้วอุตาลืม
อ่านะพอเดือดอีกทีได้ที่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำเจ้ามะละกอต่อไปเลยค่ะ มะละกอพี่การหั่นไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่การก็ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เอามะละกอลงไปต้มให้สุกนะคะเพื่อนๆ จะให้ยางก็ออกนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เวลาเราไปใส่กับน้ำแกงน้ำจะน่าทานมากๆเลยค่ะ นะคะ อ่าพอเราก็ตักน้ำแกงเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอามะละกอใส่ถ้วยแล้วก็ใส่น้ำแกงส้มลงไปเลย นะคะ เราจะใส่กี่กุ้งกี่ตัวแล้วก็จัดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่พี่การจัดกุ้งตัวใหญ่เลยค่ะวันนี้ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆ แกงส้มมะละกอกุ้งสดของพี่การ วันนี้พี่การจัดหนักมากๆเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ